วัสดีจ้าพี่ยายแม่ พามาหักผักบุ้งพี่น้อง หัก ผักบุ้ง เด้อพี่น้องมาหักผักบุ้งมันยายแม่อีกหลายคักหลายแน่ หลายคักอีหลีเด้หนาผักบุ้งแล้วเนาะ หักโลดยังบ่ได้กินก็มี กองไว้ ได้ทุกรุ่นทุกแบบ จะเอารุ่นไหนได้หมดเลย นะ หลายคักอีหลีที่พี่น้อง ถ้าสิสู่แดดบ่นี่ แดดแดดนี่ แต่ผักบุ้ง หักทิมไว้ทิมไว้เดี๋ยวเขาสินำมาเก็บเอาคือเก่าข่อยสไตล์ยายแม่ หลายหลายผักบุ้งนั่นอัน อยู่เมืองเขาอยู่นี่พี่น้องจ้า หลายคักอีหลีอีหลอเด้ กระโพดกระโพดบักโม่บักแตง มีแต่ปลาผักบุ้ง หักเอาทุกรุ่น จะเอารุ่นไหน สวย แก่ก็มีสูงก็มีต่ำก็มีมีทุกรุ่นทุกแบบ หลายคัก หักอย่างเดียว หลายโพดหลายโพ หักป่าไม้ไปเรื่อยๆพี่น้องจ้ามันหลาย ถามหาทายส้มวิวสู่พี่น้องเบิ่ง วิวประเทศเยอรมัน แต่ละทีแต่ละหมองมันเป็นยังไงเนาะพี่น้องจ้า เสียงนกกิ๊บกิ๊บกิ๊บ เอากองไว้เดี๋ยวจังมานำเอาบัดนี้พุ่น หลายโพด บ่ไกลเด้พี่น้อง ย่างสู่เบิ่ง ข้ามหนทางไปนี่พู้นก็แม่นหมู่บ้านข่อยอยู่พู้น พู้น แม่นหมู่บ้านข่อยอยู่ ข้ามไปหนทางพู้น มันบ่ได้ไกลหม่องนี้ พู้นรถข่อยจอดอยู่มุมนั่น แล้วก็เก็บ เก็บ เก็บใส่กระสอบไปเลย โอ้ย แดดปานนี้เหี่ยวเบิดอันนี้ หักผักบุ้งนี่มันม่วนอีหลีเด้พี่น้อง ข่อยนี่ผู้ใดโทรมาเนี่ย ข่อยแล่นรีบโลดเด้ มันซาบ่คันได้แก่ โทรมาโลด ไผอยากหั้นดอก หักจนมือลอยพุ้นแหล้ว ตัวมักรุ่นใดข่อยหักให้ได้เบิด มันแดดเนาะพี่น้อง เป็นลายๆ โอ้ย หนาม หักผักบุ้งมันละม่วนแท้ หักเปาะเปาะเปาะ ดอนนี่เอา 10 ล้อมาใส่กะบ่เบิด พุ้น ต้นอวบๆ <laughs> ฟ้าวเบี้ยกันเด้อพี่น้อง หักแต่ผักบุ้งนี่แหละ หักทิ้งไว้ ทิ้งไว้โลด เดี๋ยวข่อยสิพามาหอบบัดทีนี้ เดี๋ยวข่อยหักเร็วๆ เด้พี่น้อง ข่อยฟ้าวเด้อ เจ้าสิมักรุ่นใดมีเบิด ย่างหาอันต่ำๆให้มันเกินพี่น้องพุ่นน่ะ เด้อพี่น้องมาหักผักบุ้งนำยายเมเอ้า ดึงยากแท้ยอดนี่ พุ่นหลายคักโพด แดดคัก ข้อยเอาเมียแต่ละมื้ออั่นคุณสาเขาถาม โอ้ยกับพวกกับพ่อซั่นแล้วว่า เอาเมียแต่ละเที่ยเนาะ เจ้าก็โพดกับโพดแต่ละแม่ว่าซั่น <laughs> เพิ่นก็บ่กินนำเนาะ ฮ้วยบ่ได้บอกข้อยหักให้เบิดนั่นล่ะหั้นดอก ข้อยก็ได้คลิปนำหั้นดอก เอาตามสบายใจคุณเพิ่นจะได้เพิ่นว่า หักม่วนบ่พี่น้อง ก็บ่ได้ใส่ขากล้องก็เอามือจับเอา บ่ได้ใส่ขา ข่อยฟ้าวนำแดด <laughs> แดดคักแดดแน่ หลายคักเนาะพี่น้องจ้ะ <laughs> มันหนาผักบุ้งแล้วเด้อ อึดบ่อยากเลยเด้ เปาะเปาะ หักแฮงม่วน 10 ล้อมาใส่ก็บ่เบิด เขาเจ้ามาตัดถิ่มตัวยามนั่น ดอนนี่ เขามาตัดถิ่ม มันหกเนาะ วัชพืช แต่เป็นวัชพืชที่กินได้ ผู้ใดว่ากินบ่ได้ก็ซ่าง บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่ากินบ่ได้ ก็แล้วแต่ เพราะว่าเฮาศึกษาเบิ่งแล้วเนาะ เขาเจ้าก็กินกันทั่วประเทศนั่นแหละ มันเป็นวัชพืชที่กินได้พี่น้อง แต่มันสิออกเปรี้ยวๆ มันส้ม ต้องไปต้มซะก่อน จั่งไปแกงเทผกเทโพ แกงซอแกงส้ม ใส่กุ้งใส่ปลาใส่ไก่ไปจั่งซั้นแหละ มันหัดส้ม วัชพืชชนิดนี้ ข้อยเข้าไปเบิ่งข้อมูลคักแล้วนะ เพิ่นมาจากประเทศอิหยังก่อ อันอิหยังก่อ เดี๋ยวเด้อ ข้อยเข้าไปเบิ่งแล้วอยู่ ไอ้จาปันบ่ เนี่ยประเทศนี้ นี่ข้อมูลเนาะ จั่งใดจักผู้ใดบุเอามาแผ่มาผาย ประเทศเยอรมันบัดทีนี้ ต้นกำเนิดเพิ่นมาจากพุ้นละ จาปัน ต้นกำเนิดเพิ่นนี่ ผักตัวนี้เพิ่นบอกมาจากประเทศกอกประเทศจีนพุ้นละ ทางพุ้นละ คันข้อยจำบ่ผิดนะ เพราะว่าก่อนข้อยสิเก็บอยู่เก็บกินทุกผัก ข้อยต้องหาข้อมูลให้มันแน่ใจซะก่อนนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าข้อยหอนได้หอนเก็บทุกผักคือกัน ยายเมเก็บผักนะ บ่ได้หอนได้หอนเก็บ ว่าเห็นเพิ่นเก็บ เก็บไปนำเพิ่น บ่รู้ว่ามันมาจั่งใด ผักกินจั่งใด จั่งซี้นะ ข้อยต้องหาข้อมูลให้มันแน่นอนซะก่อนเด้พี่น้อง ข้อยจั่งเก็บผักทุกผักคือกัน บ่แม่นว่าเก็บไปตะพึดตะพือ แต่ข้อยก็บ่ได้ว่าดอกว่าแต่เพิ่นสิคอมเมนต์แล้วแต่ คนเฮาเนาะ คิดบ่คือกัน เว้าสู่ปันฟังเนาะพี่น้อง เอ้า บ่พอแล้วบ่ จะเอาแบกไปใส่รถไว้บ่นี่ ยังหักแฮงม้วนไปนานี่ ปืด หลายคัก มันก็แม่นท่งนา มันบ่ได้ไกลดอกว่าหม่องนี้ ผู้หักกะม่วน เพิ่นแฮงว่าอยู่ ยายแม่อวยกล้องไวหลายว่าซั่น <laughs> ลางเทื่อก็อวยไวไวพี่น้องจ๋า ขอโทษหลายๆ เด้อ ลางเทื่อก็ไว ลางเทื่อก็ช้า ส่วนมากมันสิไวหั่นล่ะ นั่นน่ะ เหี่ยวเบิดแล้วพุ่น เก็บกองไว้ กองไว้ หักกองไว้ กองไว้ ฝรั่งจอดรถถาม ขี่จักรยานผ่านมากินได้ติ ผู้คนบ่ฮู้จักเนาะ กินได้หั่นดอก ก็สิได้ตามเก็บอยู่บัดนี้พี่น้อง ก็จะได้ตามเก็บเอาผักบุ้ง ก่อนนี้ผู้ใดบอกอยากได้ผักหยังนี่ แต่ว่าเขาเจ้ากินเป็นพวกหมู่ข่อยเนาะ คนเคยกินนำข่อยมาหลายปีแล้วพี่น้อง มันโทรมาสิมีบ่ สิข่อยไปหาเก็บให้เด้อเด้ เพราะว่าข่อยก็ได้คลิปนำแหมพี่น้อง ผักกับผักฟรีแหม เที่ยมันก็ให้ค่ารถค่าน้ำหมกน้ำมัน ให้ก็เอา บ่ให้ก็บ่เอาจั่งซี้แหมพี่น้อง แต่เขาเจ้าก็บ่ว่าบ่ให้ เอ้า ค่าน้ำมันยายเม ค่าเมื่อยยายเมหั่นเด้ ก็บ่ขอจ้อยข่อยนี่ ว่าข่อยเฮ็ดคลิปอยู่แล้วเนาะ มันอยากบอกมาจั่งซี้นะ ข่อยมีเวลาข่อยก็มาหาหักให้ หลายคัก ถ่ายสู่เบิ่งพี่น้อง เก็บเอานี่ก็สิพอแล้วนี่ ดอนนี้เนาะ แดด โอ้ยพอแล้วเนาะพี่น้องจ้ะได้หลายแล้วล่ะขอสิ แบกไปใช้รถบ่ไหว มันหักมันแหงหักแหงมวนไปหนาเด้นี่ ถิ่มไว้หั่นเดี๋ยวสิมานำเอาบุญหลายโพด อยู่สุแก ป่านี่สะอาดสะอ้านพร้อมบ่ได้รกพี่น้อง แนวเขาเจ้าตัดมันขึ้นเนาะ ว่าแต่สิพ่อเอาพ่อแท้แล้วเอามุมนี่ พอแท้แน่นอน พอแล้วพี่น้องได้หลายแล้วพุ่น จนสิเบิดดอนพุ่น ปาดลำนี่คือใหญ่แท้ พุ่น ยังมาพอเอากัน มันอ่อน คือสิหักเปาะๆดีปะนะ แม่นอีหลีเด้ พุ่น